ดวลเดือด ถุงมือยางธรรมชาติ กับถุงมือยางไนไตร
ใครเจ๋งกว่ากัน
ถุงมือยางไนไตร
เราทนต่อสารเคมีสารพัดชนิด
ถุงมือยางธรรมชาติ
แต่เราใส่สบาย ยืดหยุ่นดีดี
แล้วใครเหมาะกับการใช้งานแบบไหนกันนะ ถุงมือยางไนไตร
ฉันเหมาะกับงานในห้องปฏิบัติการ งานช่าง งานอุตสาหกรรม หรืองานเกี่ยวกับสารเคมี
ถุงมือยางธรรมชาติ
ฉันเหมาะกับงานทั่วไป งานทำสวน งานเก็บกวาด งานครัว งานประกอบอาหาร
แต่เลือกถุงมือยางผิด อาจได้แผล ถุงมือยางธรรมชาติ
ผลิตจากยางพาราธรรมชาติ ฉีกขาดได้ง่าย ทนทานต่อสารเคมีบางชนิด เช่น แอลกอฮอล์ น้ำยาทำความสะอาดทั่วไป
ถุงมือยางไนไตร
ผลิตจากยางสังเคราะห์ชนิดไนไตร ทนทานต่อการฉีกขาด ทนทานต่อสารเคมีหลากหลายชนิด เช่น น้ำมัน กรด ด่าง
ถุงมือยางธรรมชาติ
เหมาะสำหรับงานทั่วไปที่ไม่ต้องสัมผัสสารเคมีรุนแรง ต้องการความยืดหยุ่นสูง ราคาประหยัด
ถุงมือยางไนไตร
เหมาะสำหรับงานที่ต้องสัมผัสกับสารเคมีรุนแรง ต้องการความทนทานสูง
เลือกถุงมือยางให้เหมาะกับการใช้งาน ปลอดภัย ไร้กังวล